สภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์จัดกิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปี 2558 ที่โรงเรียนบ้านร่องดู่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายสมยศรอดแช่ม นายอำเภอหล่มสักเป็นประธาน และมีสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลลานบ่ารวมทั้งครูนักเรียน โรงเรียนบ้านร่องดู่และโรงเรียนในพื้นที่ตำบลลานบ่าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก นายวินชัยเสมาทองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่า ตามที่คณะกรรมการด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการพัฒนาแหล่งน้ำและจัดระบบชลประทานเพื่อเกษตรกรรม สภาเกษตรกรแห่งชาติได้ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมระหว่างกรมป่าไม้กับสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติเพื่อสนับสนุนโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในปี 2558 กำหนดให้มีหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์นำเสนอการอนุรักษ์การฟื้นฟูการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมซึ่งในสภาพปัจจุบันประเทศไทยมีปัญหาด้านทรัพยากรและป่าไม้ได้แก่การบุกรุกป่าและการตัดไม้ทำลายป่าทำให้ป่าไม้มีจำนวนลดลงส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและความสมดุลของธรรมชาติประสบปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งดินโคลนถล่มเกิดภาวะโลกร้อนปัญหาเหล่านี้ต้องได้รับการแก้ไขเพื่อให้ป่าได้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์สามารถดูดซับน้ำที่มีอยู่ตามธรรมชาติฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้งลดปัญหาภาวะโลกร้อนสภาเกษตรกรแห่งชาติได้ดำเนินการโครงการปลูกป่าเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสที่มีพระชนมายุ 60 พรรษาโดยเกษตรกรและผู้เข้าร่วมโครงการได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านด้วยการปลูกป่า 9,999,999 ต้นทั่วประเทศและกำหนดให้สภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์ปลูกต้นไม้ตามโครงการดังกล่าวจำนวน 50,000 ต้น